เฮ็ดหยังเนี่ย
แกงหน่อไม้ให้กินเที่ยง
แกงหน่อไม้ติ
แกงหน่อไม้ไร่
ไปเอาหน่อไม้ไร่มา นี่มื้อนี้อีแกงหน่อไม้ไร่สู่ FC กินทุกคนเด้อ นี่หน่อไม้ไร่ มาเบิ่งว่าหน่อไม้ที่ไทเลยแกงนั้นอีเป็นแนวใด
ฮอดเห็ดปวก
นี่ มีฮอดเห็ดปวก หลังจากแล้วก็ใส่ถุง FC ใส่ถุงแล้วก็ทุบเป๊ะๆ จั่งนี้นะ มันจั่งบ่ฟงแม่นบ่ จากนั้นก็ยองยานาง ที่สำคัญก็คือต้องใส่มือเด้อ FC ต้องเอาขี้มือ สดๆ นี่นะ <laughs> มันจั่งอีแซ่บ ยองไปเรื่อยๆ ก็ใส่น้ำยานางคือแกงหน่อไม้ทั่วไปครับ FC ครับ หอม FC เอ๋ย หลังจากที่ต้มน้ำหน่อไม้ เฮาก็มาเตรียมหยังวะติ เตรียมสิ่งที่เอามาใส่แล้วเฮ็ดให้มันหอม แล้วก็มันแซ่บ ปกติแล้วหน่อไม้ไร่มันก็มีความหอมอยู่แล้วครับ FC ผักอีตู่ ผักขา อันนี้แล้วแต่คนมัก บางคนก็บ่ใส่ เพราะว่าเพิ่นบ่มักกิน ที่สำคัญที่เฮ็ดให้หน่อไม้มันมีรสชาติ เพิ่มรสชาติขึ้นมาก็คือเห็ดเข็ม เห็ดเข็มชนิดนี้นะครับ FC เฉพาะชนิดนี้เท่านั้น ถ้าใส่แบบอันที่ดอกใหญ่กว่านี้นะ เพิ่นสิเฮ็ดให้รสชาติของหน่อไม้จาง เพิ่นสิเฮ็ดให้รสชาติหน่อไม้จาง ชูรสด้วย นี่ครับ ชูรสด้วยฟักทองหรือบักอึ บ้านเฮาบ่ต้องใส่หลายดอก ก็เอาใส่แค่เปียงสองเปียง หรือผู้ใดอยากใส่หลายก็คือใส่ เพราะว่าตัวชูรสเฮ็ดให้แกงหน่อไม้เฮาหวาน แล้วก็บ่อยากวางบ่วงก็คือเป็นนี่ครับ คือหมากฟักทองเฮานี่ล่ะ หลังจากที่เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อย ที่สำคัญเด้อครับ FC ต้องลูกโดด แกงหน่อไม้ต้องมีลูกโดดพร้อม วางลูกโดดใส่นำ แล้วก็น้ำยานางที่เข้มข้น จากนั้นก็คือสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ นี่ครับ ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์คือหั่นตะไคร้ สูตรแซ่บ สูตรแซ่บ FC อาจสิอยากเห็น คนที่อยากเห็น เดี๋ยวสิเว้าเรื่องปรุงรสให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นหยังมันจั่งแซ่บ หลังจากใส่พริกเสร็จเรียบร้อยก็คือขั้นตอนต่อไป ก็คือกะปิ นี่กะปิครับ FC ใส่กะปิเสร็จแล้วก็คือ จัดการ
เบียร์
ข้าวเบียร์ หรือ ข้าวเหนียวแช่น้ำ พอประมาณละ พร้อมแล้ว เทน้ำยานางลง น้ำยานางข้นๆเลย ขั้นตอนนี้คือเราต้มน้ำหน่อไม้จืดแล้วเราก็รินน้ำทิ้งแล้วก็มาเพิ่มน้ำยานางครับ FC แล้วก็คนแบบนี้
บ่เอาข้าวเบียร์มา
ข้าวเบียร์ ต่อไปก็คือข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ก่อน ใส่ข้าวเบียร์ไปเลย ข้าวเบียร์นี่โอ้ยหอม หอมก็คือน้ำกะปิที่เราต้มไว้ครับ FC หลังจากนั้นติดไฟเลย นี่ครับ FC นี่เราสิบ่ใส่ชูรสหรือผงชูรสเราสิบ่ใส่ครับ FC เพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายบ่กินชูรส แล้วที่ FC เราได้กินได้ชิมนำหลายๆคนที่ได้กิน ก็คือ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็บ่ใส่ผงชูรสแบบนี้เลย เพราะว่าเราสิใส่ฟักทองเป็นตัวปรุงรส แล้วก็เห็ดเฉพาะเห็ดชนิดนี้เท่านั้นครับเป็นหยังจังว่าบ่ใส่นางฟ้าเป็นหยังจังบ่ใส่เห็ดที่ว่าดอกใหญ่เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้หน่อไม้จืด หรือเห็ดหูหนู เป็นหยังเราจังบ่ใส่เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้หน่อไม้จืดนอกจากเป็นเห็ดปวกแบบนี้ถ้ามีหลายใส่หลายแซ่บหลาย แต่เห็ดชนิดอื่นห้ามใส่เด็ดขาดเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ปรุงรสจั่งใดก็บ่นัวครับ FC นี่เครื่องปรุงเราก็มีเท่านี้ นี่แหละใส่ฟักทองลงไปก่อนเลย
แต่แนวมันสุกยาก
แนวมันสุกยากเพราะว่ามันสิกลมกล่อมอยู่ในนี้ทันทีเลย หลังจากนั้นเห็ดลงไป เห็ดลงไป ตามด้วยลูกโดด ผักอีตูผักขาใส่ลงไปเลย สาดลงรส คนลงไปแบบนี้ ในขั้นตอนสุดท้ายแบบนี้แหละครับ ก็คือที่ เราต้มหน่อไม้สุกแล้ว มันกับที่เหลือก็มีแต่ปรุงรส ปรุงรสมีอะไรบ้างก็คือปลาแดก น้ำปลาปลาร้าน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยรสดี สวัสดีครับ มาเด้อ FC บัดนี้ ข้าวหนึ่งกอง มื้อนี้ <coughs> กลับเข้ามาเซเว่นได้จักหน่อย เขาไม่กินแกงหน่อไม้อยู่บ้าน แกงหน่อไม้นัวๆคือเก่าคือ คือ FC ได้มากินนำนั่นล่ะหลายๆคนที่เพิ่นเข้ามากินนำแจ่วบองคือเก่า ซดน้ำก่อน ฮ้อน โอ้นัว ทุบเป๊ะๆเลย ฮ้อน ลูกโดด ปกติเพิ่นก็ฮ้อนอยู่แล้ว ปรุงเป็นตำ นัวๆหอมๆเลย ส้มหมู หม้อบักใหญ่ มาเด้อครับ FC ซดน้ำ ว่ามัน เพิ่นจะกินปลาร้า บักอึ บอกเลยว่าสดน้ำๆ ส้มหมูก็คัก พริกขี้หนู ของแท้ ก็ มาเด้อครับ มาเด้อ FC พี่น้องครับ ราคาปลูกไว้อยู่ไฮ่อ่อนๆ ปกติเป็นคนมักกินหน่อไม้ กินเช้าเที่ยงแลงก็ได้ เว้าพื้นกันเป็นหน่อไม้ ยังต้มไว้อีกอยู่ ต้องบ่วงแบบนี้เท่านั้น ที่ซดแกง กินข้าวแล้วจั่งสิอาบน้ำอาบท่า ม่วนได้โลด คุยแจ่วบอง ขออนุญาตใส่มือนำเด้อ ลูกโดดก็ได้ เนี่ย เห็ดที่เข้ากันกับแกงหน่อไม้ <laughs> เพิ่นเฮ็ดถนนหน้าบ้าน เพิ่นกำลังอัดบดหินครับ เอฟซี ดังวึนวึนวึนอยู่ ตุ้ยแจ่วบองมัน โอ้โห ฮ้อน เหงื่อแตก เหงื่อแตก ตอนมื้ออื่นนะ บอกเลยว่าแซ่บ ถ้าเฮาใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู เพิ่นสิเฮ็ดให้รสชาติของหน่อไม้นี่จืดครับ เอฟซี จืดแล้วบัดนี้เฮาปรุงจั่งใดก็บ่แซ่บ แจ่ว ปกติหน่อไม้ก็มีรสเผ็ดอยู่แล้ว เฮายังมีลูกโดดพร้อม สดร้อนๆ เห็นบ่ ลูกโดด บ่อยากวางบ่วง ส้มหมูมัน ส้มหมูไทบ้านเฮ็ดเอง ห่อละ 20 บาท บักใหญ่เลย ลูกโดด <coughs> อยู่กรุงเทพ จานละจักบาทครับ FC แกงหน่อไม้ มันสดหมดทุกอย่างเลยแหม มันก็เลยแซ่บ ทั้งสดทั้งฮ้อน <laughs> ทั้งหิว เบิ่งแจ่วก็ได้คุยเอา สดเอา คุณยายอาบน้ำอยู่ ถามว่ามากินนำกันบ่ หั่นบ่ หั่น แกงหน่อไม้อย่าลืมเอาบักอึใส่ครับ FC มันสิแซ่บแล้วก็เข้ากันเลย มื้อนี้ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือบักบวบ ผักอีตู่ ลาวใส่เลย แมงวัน แมงวันนะ ฮ้อนปานนี้ก็ได้กินนำอยู่บ่ <laughs> มัน ทั้งผักอีตู่ ทั้งผักขา ทั้งหน่อไม้ ทั้งลูกโดด ใส่นำกันเลย <laughs> โอ้ย จัดเถอะ สูใจ หิวจนสั่น ลูกโดด กันแห้ง โอ้ย สดบ่อยากวางบ่วงเลย FC นัวครับ เฮาปรุงแค่รสดี แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ปลาร้า ผงชูรสเฮาบ่ใส่ เอา นำกันครับ <laughs> โอ้โห นัวแฮง ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดแกงสูตรเดียวกันแน่ คอมเมนต์บอกเลยเด้อครับ FC ครับ แต่ถ้าผู้ใดแกงคนละสูตร เอาสูตรนี้ไปใส่ได้แซ่บแน่นอน สดบ่ว่าง โอ้โห แจ่วกะคักพอแจ่ว ผักอีตู่นี่มันแก้ โอ้ ลูกโดดหลายคัก มีแต่ลูกโดด ยัดใส่ ผักอีตู่นี่เฮ็ดให้เฮาขับลม แก้ท้องอืด เพราะว่าเฮากินหน่อไม้ อย่าลืมผักอีตู่ครับ FC ลูกโดด หลายครับ แซ่บแฮง โอ้ ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งนัว จานหนึ่ง โอ้โห ฮ้อน ฮ้อน เสียงรถบดทาง โอ้ย จักบาทก่อนเจ้า โอ้ย น้ำหูน้ำตา ย้อนหิว แซ่บ แซ่บเมื่อหนัง เอฟซี ย้อนหิว เบิดเลย ลูกโดดก็ได้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> ทั้งหิว ขอบคุณครับ